There is no savior, no more hope, no more Batman.
สวัสดีครับ
ครับครับ
พบกับหมู่เฮาในรายการ OS
ไฟ
Day
ใช่แล้ว
ที่แปลว่าไฟ
ต้อง
ไฟ
เอาละวันนี้พวกเราเนี่ยแต่งตัวกันมาเต็มยศ
ไฟ
เพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไร
อุ้ย อุ้ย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 ฝาตกอุ้ยมันกำลังมาหมด
วันนี้เราอยู่กับ lowcostcosplay นะฮะ
ครับครับ
อยู่ช่วงอยู่กับชานะแต่งตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้อยู่กับชาเราอยู่กับพีเสดอ
ฮะ
ดึง
จริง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  จะไปอะไรขนาดนั้น
พอแล้ว อ่ะวันนี้เห็นแต่งตัวกันพิลึกพิลั่นเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันครับ
นี่ฮะในมือเลย
เขาเรียกว่า mini four wheel
four wheel จิ๋วมินิแปลว่าจิ๋ว four wheel แปลว่า
สี่ล้อ
สี่ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
สำหรับทิวทัศน์
ไม่ใช่
มันทำอะไรได้บ้างครับพี่อิ๋ว
สี่ทิวทัศน์
เอาไว้วิ่ง
เอาไว้ซิ่งในราง
มันกล้าเล่นว่ะครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเห็นเราแต่งตัวกันอย่างนี้
ในคุกใช่ไหมในราง
ไม่ใช่นั่นมันตาราง เห็นเราแต่งตัวกันอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นรถ
ครับ
mini four wheel ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะว่าเราจะถอด จำลองเอามาจากในการ์ตูน เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยดูการ์ตูน
อ๋อ การ์ตู
ใช่
น
คือที่คุ้นๆกันเลยเนี่ยยุคเราเลยเนี่ยจะเป็น let&go
อ่า
นักซิ่งสายฟ้านะฮะ
ใช่แล้วครับไม่กำลังจะบอกว่ารถเนี่ยมันมีเสน่ห์มากคือเนื้อเรื่องของการ์ตูนเนี่ยแต่ละคนก็จะมีบุคลิกของเขา
ต้อง
อย่างแต่ละคนอย่างนี้อันนี้ก็จะมีเป็นพระเอกสองคน
เป็นเลสสึอันนี้ก็จะเทพทางโค้ง
โก
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะพระเอก
พระเอก
นู่นอันนู้นโหดด้วยอันนู้นมีมามีนี่ด้วย
นี่ ถ้าพุ่งชนนี่แหลกกันแหลกกันมีแหลก
ถูกต้องเราอยากรู้ว่าถ้าเราทำจริงจะเป็นยังไง
เคยเห็นไหมฮะอย่างพระเอกรถเรื่องรถแดดเนี่ยก็จะใช้ไม้ฮอกกี้นะควบคุมการเลี้ยวของรถ
นี่ไม้ฮอกกี้อ่ะเนี่ย
ใช่
ขึ้นไปตีคนบนรถเมล์
เอาไม่ได้อะ ใช้ไม้ฮอกกี้ควบคุมการวิ่งของรถในความเป็นจริงเนี่ย มันจะทำได้ไหม
เอ้ย
โอเคครับเราไปดูการทดลองของพวกเรากันเลยกับตอน Mini 4 Wheel สยิวกิ้วท้านรกเร็วสุดสายฟ้าแลบแป๊บแลบโอ้ว้าว
เอ้ย
เฮ้ยโกโก้รถเป็นอะไรอ่ะ
เสือก
โกโก้รถเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสตาร์ทไม่ติดเลยเลสึ
ทำไมอ่ะแล้วไงเอาไงดี
นายไปก่อนเถอะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก
เฮ้ย
โกเราไปด้วยกันเถอะเข้าเส้นชัยด้วยกัน
โอเคเลสึ
ไป
ไป ไปดิ ไปดิ
โอ้ย
ไปดิ เอิงไปเถอะไปเถอะ
ด็อกเตอร์ของเราสอนว่าให้บังคับด้วยเลเซอร์
ยังไงอะ
ด็อกเตอร์อะไรนะ
ด็อกเตอร์ซาโอโตเมะไวลี่ออคิด
มึงเอาสามยุคเลยอะลองดูกันนี่เรามีเลเซอร์ของเราเป็นของตัวเองเฮ้ยเราไม่ต้องขับไปด้วยกัน
1 2
2 3เอ้ย อ้าว โอ้ ไปแล้วครับผมโอ้เฮ้ยเดี๋ยว
รถ moonwalk
โอ้เห็นป่ะเห็นป่ะโอ้
รถถุงเยอะ
โอ้ยหลุด นี่ไงนี่ไงการเล่นโดยการใช้ไม้ นี่ โบเคนจี รถที่เอาไว้สำหรับทำลายล้าง เดี๋ยวจะลองดูครับเล่นได้เปล่า นี่ใช้คำสั่งเลเซอร์ด้วยคำสั่งเสียง ชี้เป้าหมายทำลายนี่เรามีรถให้ทำลายแล้วตามมัน เฮ้ยหมวกหล่น เดี๋ยวเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โห
โอ้
อยากร้อนอ่ะ
คือ มันร้อนมากนะแล้วแม่งก็ไม่
ครับ
work ด้วยอ่ะ
วิ่งตามไม่ทันเลยอ่ะ
เออ
วิ่งซะขมำเลยอ่ะ
นั่นดิ
ถุงมือเปียกหมดแล้วเนี่ย
เหนื่อยผมว่านะ
ครับ
แทนที่พวกเราจะมาลำบากกันอย่างนี้นะ
เอ้ย
มันมีเกมมือถือเกมหนึ่ง ซิ่งได้อย่างนี้เลย
ฮะ
เออ
มีเกมแบบนี้เหรอพี่
ใช่
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ แล้วมันเล่นเหนื่อยๆโอ้โหพี่
ก็ไม่อยากมาลองไง
ดูหน้า ดูหน้าผม
นี่อะไรเนี่ย
ดูสภาพโอ้
อะไรเนี่ย
เลเซอร์ไงพี่ว่าเราไปเล่นนี่กันเลยดีกว่า
อะไร
ไปเล่นเกมมือถือกันชื่อเกม Pocket 4 Wheel โหยิ่งกว่าอีกครับ
โอ้ย
ยิ่งกว่าอีกเหรอ
แล้วมีหลายสนามให้เล่นด้วย
ใช่
สนุกอันนี้เยอะ
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
แล้วแดดร้อนแบบนี้ป่ะ
ไม่ร้อนเนี่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
นั่งเล่นในห้องแอร์สบายสบาย
แอร์เลย
หรือมึงจะขึ้นมานั่งเล่นบนนี้ก็ได้นะ
เออ
ไม่เอา
ต้องการป่ะ
อยาก
ไม่เอา
พาไปดูหน่อย
เอาว่าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Pocket 4 Wheel จิ๋วซิ่งวิ่งเต็มสปีด สุดยอดเกมแต่งรถลงราง ทั้งใส่ของแต่ง roller ติดเปล้อโฟม ใส่ไมโครชิปอัปเกรดชุดแต่ง คำนวณ status แบบสมจริงจนนักซิ่งต้องห้ามพลาด เตรียมสัมผัสความมันได้เร็วๆนี้ ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.pocket4wheel.com หรือ Facebook Fanpage Pocket 4 Wheel จิ๋วซิ่งวิ่งเต็มสปีดขีด mobile ได้เลยจ้า ที่สำคัญนะฮะ เตรียมพบกับสนามแข่งสุดเร้าใจทำลายสถิติความเร็วแข่งขันกับผู้เล่นอื่น เร็วๆนี้
โอ้โห
โอ้โห
ไงล่ะ
เล่นนี้ดีกว่า
ไปโคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
เออสบาย
จริงๆเราไม่น่าจะต้องมาตากแดดเล่นอะไรกันอย่างนี้ด้วยนะ
ไอ้ตากแดดไม่เท่าไหร่
ทำไม
แต่งตัวอะไร
เหมือนกะเหลี่ยงไงก็ไม่รู้
นี่ไงมีผ้าปิวด้วยโอ้
ดู
ดูไอ้นี่
มีรถเมล์นะพี่ ว่าไปดักตีใครสักคน
อุ้ยรองเท้าหลุด เอางี้เอาเป็นว่าก็ขอฝากเกม
ครับ
Pocket 4 Wheel ไว้นะให้เพื่อนๆได้ไปลองกันด้วยนะครับสำหรับ
ครับ ครับ
OS ฟาย Day สัปดาห์นี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปเลยโปเกตจีไปเลย
ไปเล
ไปเล
ย
ย
เฮ้ยพี่ ดูอะไรนี่เร็วจะทำอะไรพี่พวกพี่ดู
อะไรวะ
อะไรอะอะไรวะไหนไหน
พี่เห็นรถนี้ป่ะ
เออ
ดูนะดูนะ
มา
บินไปเลยแมกนัม บินไปเลยฟุตทะเล บินไปเลยลิปตัน บินไปเลยแพนเดอร์ป๊อป บินไปเลยคอนเนโต เจ๋งเปล่า
โอ้โห
โอ้
มุกอย่างนี้
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station